บนโลกใบนี้มีสถานที่บางแห่งที่แม้จะดูธรรมดา แต่กลับซ่อนความลับอันดำมืด และเรื่องราวที่ทำให้ผู้คนต้องหนาวสั่น วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ ห้า สถานที่สุดหลอนในโลก ที่เต็มไปด้วยเรื่องลึกลับ วิญญาณและความตาย หนึ่ง เกาะฮาชิมะ ญี่ปุ่น ในอดีต เกาะเล็กๆกลางทะเลแห่งนี้เคยมีประชากรหนาแน่นที่สุดในโลก เกาะฮาชิมะ หรือที่ชาวญี่ปุ่นเรียกว่าเกาะเรือรบ เป็นเกาะที่มีเหมืองถ่านหินขนาดใหญ่ในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ ผู้คนหลายพันชีวิตเคยอาศัยรวมกันในตึกสูงแน่นขนาด แต่เบื้องหลังความรุ่งเรืองนั้น คือความโหดร้ายของแรงงานบังคับ โดยเฉพาะนักโทษและเชลยในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หลายคนต้องทำงานหนักจนเสียชีวิต ถูกฝังอยู่ในเกาะนี้โดยไม่มีแม้แต่ชื่อ หลังจากเหมืองปิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ผู้คนก็ละทิ้งเกาะนี้ไว้ เหลือเพียงตึกคอนกรีตตกร้างและเสียงลมหวีดหวิว ผู้ที่เคยขึ้นไปยังเล่าว่า รู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองตามหลัง หรือได้ยินเสียงคนเดินทางที่ไม่มีใครอยู่เลย สอง โรงแรมสแตนลีย์สหรัฐอเมริกา นี่คือโรงแรมที่เป็นแรงบันดาลใจให้ The Shining หนึ่งในหนังผีชื่อดังของสตีเฟน คิง ตั้งอยู่ในโคโลราโด โรงแรมสแตนลีย์มีประวัติยาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปี และขึ้นชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับ แขกหลายคนรายงานว่า ได้ยินเสียงเปียโนดังขึ้นในห้องว่าง บ้างเห็นเงาคนเดินผ่านกระจก แต่พอหันไปกลับไม่มีใครอยู่ บางห้องจะมีไฟเปิดเองตอนดึก ทั้งที่ไม่มีคนเข้าไปเลยทั้งวันนาง สตีเฟน คิง เคยเล่าว่า เขาเคยมาพักที่นี่กับภรรยาในคืนที่โรงแรมเงียบสนิท และในคืนนั้นเอง เขาฝันเห็นลูกชายถูกปีศาจไล่ล่าในทางเดิน รุ่งเช้า เขาตื่นขึ้นมาแล้วเขียนโครงเรื่อง The Shining ทันที สาม คาตาคอมแห่งปารีสฝรั่งเศส ใต้กรุงปารีสที่แสนสวยงาม มีความจริงที่น่าขนลุกซ่อนอยู่ อุโมงค์ใต้ดินยาวนับร้อยกิโลเมตรแห่งนี้ ถูกเรียกว่าคาตาคอมหรือเมืองแห่งความตาย ที่นี่มีโครงกระดูกมนุษย์กว่า หก ล้านร่าง ที่ถูกขนย้ายจากสุสานในเมืองมายังอุโมงค์ใต้ดิน เพราะพื้นที่ฝังศพไม่พอในอดีต กระดูกถูกเรียงไว้อย่างมีระเบียบในทางเดินแคบอบมืด และอับชื้น นักสำรวจใต้ดินบางคนเคยหลงทางอยู่หลายวัน บางคนหายไปอย่างไร้ร่องรอย กล้องวงจรปิดเคยจับภาพชายปริศนาเดินในอุโมงค์ลึก ก่อนหายไปกลางอากาศ วันนี้บางส่วนเปิดให้ท่องเที่ยวได้ แต่บางส่วนยังเป็นพื้นที่ต้องห้าม ไม่เคยมีใครกล้าลงไปถึงจุดลึกสุด สี่ ปราสาทปรานโรมาเนีย นี่คือสถานที่ที่ถูกขนานนามว่าปราสาทแดร็กคูล่า แม้จะไม่มีหลักฐานว่าเจ้าชายวลาดเคยอยู่ที่นี่จริง แต่บรรยากาศภายในก็ชวนให้สยองไม่ต่างจากในตำนาน เจ้าชายวลาด หรือวลาดจอมเสียบ เป็นผู้ปกครองที่โหดเหี้ยมในศตวรรษที่ สิบห้า เขาใช้วิธีเสียบไม้ศัตรูนับพันไว้บนยอดเขาเพื่อข่มขวัญ ทำให้ผู้คนเชื่อว่าเขาคือแวมไพร์ในร่างมนุษย์ ในปราสาทแห่งนี้ เคยมีนักท่องเที่ยวพบจุดเย็นเฉียบเฉพาะที่ได้แม้ในวันที่แดดจ้า บางคืนได้ยินเสียงกรีดร้องจากห้องใต้ดิน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ บ้างเห็นเงาผู้ชายในชุดนักรบโบราณเดินผ่านหน้าต่าง ห้า บ้านอามิตี้วินสหรัฐอเมริกา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ชายคนหนึ่งได้สังหารสมาชิกในครอบครัวของตนเองทั้งหกคนในบ้านหลังนี้ หนึ่งปีให้หลัง ครอบครัวมาย้ายเข้ามาอยู่ แต่เพียง ยี่สิบแปด วัน พวกเขาก็ต้องหนีออกจากบ้าน และสาบานว่าจะไม่มีวันกลับมาอีก พวกเขาเล่าว่ามีเสียงกระซิบยามค่ำคืน กลิ่นเน่าเหม็นจากห้องที่สะอาด หน้าต่างเปิดปิดเอง เงาดำเดินบนชั้นสอง ทั้งที่ไม่มีใครขึ้นไป มีคืนหนึ่ง พ่อบ้านเห็นลูกสาวนั่งเล่นกับ เพื่อนที่ไม่มีตัวตนที่ชื่อว่าจูดี้ วิญญาณเด็กหญิงที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน เรื่องราวนี้ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์หลายเวอร์ชัน แต่ไม่มีฉบับไหนสยองเท่าความจริงที่เกิดขึ้นในบ้านนาง ไม่ว่าคุณจะเชื่อในผี หรือคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นแค่เรื่องแต่ง แต่สถานที่ทั้งห้าแห่งนี้ยังคงอยู่ และมีผู้คนมากมายที่กล้ายืนยันว่า พวกเขาได้สัมผัสกับบางสิ่งที่เกินกว่าคำอธิบาย อยากลองไปสัมผัสด้วยตัวเองไหม?